ต้องเตือนสติคู่จิ้นจังช่บอลด้วยนะต้องเตือนสติคู่จิ้นจังซอยบอลน้ำเพราะว่านะสี่นั่สีเขาปาเขาดงไปเห็ดอั่นเห็นพันเห็นนี่เห็นฝันนี่เห็นนั่นเห็นเขาเห็ดอันนั้นดีใเงินเห็นเขาเห็ดอันนี่ดีเงินก็บอย่าเห็นเขาเบิดทุกอย่างเอฟซีต้องเตือนสติคู่าางว่จริงจังเส้นเลือดหลักของคู่จิงจังคืออะไรเส้นเลือดหลักของคู่จิงจังคือร้องเพลงคืออยู่กับค่ายตัวเกี่ยวคือทำโซเชียล คือสร้างตัวตนนั่นคือเส้นเลืดหลของคุณเส้นเลืดหลของคุณมันเป็นไปทำลายอาหารเอ้ที่ต้องบอกไคว่ซอยไข่พร้อมันไปบือทำลายอาหารทั้งสองรอบก็เจ๊กทั้งสองรอบมันจะมาสร้างบอลเมื่อไหร่ดีฟ้าบอดเฮ็ดอันนั้นอันนี้บอลมันคนระเบียบค่คนระเบียวบอดคนคนทำงานให้บอดมันเยอะคนที่ทำงานบอลมันหลายแต่ว่าทองคู่ชิ้นสั่งนี่คนทำงานมันน้อย ก็เกิดการโกงรู้อยู่ว่าอยากได้อยากมีอยากเติบใหญ่โตแต่ว่ามันยังไม่ถ so ึงเวลาอย่าเพิ่งรีบเงินสองแสนสามแสนสี่แสนแสนก็บาเคียไ์้ใส่เอาไปลงทุนอาหารเบื่อจริงนะเนี่ซื้อควางซื้ออย่างลูกเขาซื้อควางซื้ออย่างเขาก็ับโกงทราบอะไรเบื้องเองเนาะอันนี้ทราบอะไรเด้ธุรกิจชั้นน้องโก๊กี้ตามๆนี่ตะคนเบื้องมี่ตะคนพี่น้องขันเองเบื้องไหนขันมี่ตะนองฉันเบื้องไหนดิมุ้ยใครมาโกงดิ แต่เขาพูดจริจังแหละมันโดนกลวงว่าเห็นเขาเปิดร้านนี่ก็อยากเปิดนี่เขาเปิดร้านตะบูงอยากเปิดนี่เขาเปิดนั่นเลยมันเสียทุย,งยังเพราะอะไรจะชื่นสั่งคนทา้งวันสิ่ท่ก็แปลว่าไม่เห็นธุรกิจไม่เห็นธุรกิจแบบนี้ว่อไรดอกไปเฮ็ดตลกไปเฮ็ดสนุกสนานผุ่นไปลูกสันเดือกอืม มันสิว่าแบบว่าไปเฮ็ดไปท่วยไปทีปอะไรมันก็จริงเงื่อนบาเสียเงินร้งงนองเพลงเงินที่คุณมีเก็บธนาคารเนี่ยเงินมาลายเงินต่างๆเงินร้องเพลงแทนที่จะเอาเงินนี้เก็บไว้ซื้อสื้อผ้าหล่อๆออกแสดงออกซื้อตลกอะไรไปซื้อม้อแหกเด่กัระปูมันก็เลยเจ๊งไปซื้อหมอแหกเด็กระปคือต้องมองกันนะว่าเงิอ่อนในกระเป๋าเรานี่มันมาจากไหนโอเคเงินในกระเป๋ามันมาจากการที่เราจับไมค์การที่เราได้มาอาย การที่เราได้รอเล่นเตี้ยลำมาได้เงินตอนนี้เราเอาเงินตัวนี้เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้า,าเราต่อยอดให้มันได้เงิยน,นงยดีกว่าเดิมเอะไร่ลูกมาต่คือสมพอพระสมคือพระคืออย่างแด็ข้างหลังมาเข้าได้ไหมล่ะข้างหลังมันมีของแล้วก็ไม่เป็นอะไรเส้นนั่นแหละเราคืออะไรเราได้เงินจากเพจ เราได้เงินจากเฟซนี่เราได้เงินจากออนไลน์นี่ทำให้เราต้องเงินถุงเงินถังอะไรหลเ่านี้ไปซื้อหม้อแหกแต่กระปูไปซาลารนไปซื้อกระทะไปจ้างแม่คั่วเงินสี่หาแสนบ่มี้ันกับเบิดมันกับจริงมันกับบมี้เงินเก็บเงินตัวนี้เก็บไปใส่ดูไปทางมุจ้าของมาถ้าจ่ายค้างกว่ารถจอาของคููชินจันีร์ว่ารถนะคู่ชิจานทรมีกว่ารถแต่ว่าครูเห็นจ้างนี่ เป็นคนพูดจาวาจาดีเป็นคนรู้จักความเป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนหูจักความเป็นคนหูเป็นคนหูคนดีแต่ว่าคุณสัญญ์เป็นเด็กหน่อยอยู่ยังประสบการณ์ยังหน่อยอยู่ประสบการณ์ในเรื่องของการทํางานยังน้อยอยู่เรื่องงานแบบธุรกิจอะไรเงี้ยมันจะมาทราบบาบีบารได้เห็นบาร์บเปิดร้านครับเฟซมันเปิดแบบแบบบิร์บีบารได้เพราะว่ามันคนละยามคนละฟิลอันนี้เตือนพานเฟซบุ๊กว่าเตือนตลังบ้านหลบ้าฟัง เกิดแล้วบ่อฟังมันมืดหลายมันเบาเงาไอ้ซี่หอยคอ <c oughs> ยข่อยเน่ป่ามคอยข่อยเน่ยไปจะไปเปิดอีกทักเซียแล้วนะฮะนัน่นแะทำงานน้ำฉันนี่มานยางอยู่หลังฉันมันยางน้ำด่าดฉันนี่เดี๋ยวเราคงจะมืดเราไปที่ไรแครก็จะไปลงทุ่นลนานอะไรแบนปวดหัวไอ้มันกุน้งกะเน่าหมูก,กเะเน่ามือกกะเน่าผักกะเ่ยวขั้วกะกงุงน้ำปลากะกุ้งกันเนี่ย อาหารขายมากกับอะไกับไรแบงกันเหลือซีหาท่านได้กับไฟบ่พ่อจังสี่เย็บเอียเจ้ากระปามไข่หอยแน่อันใดก็ได้คอยบอกแล้วว่าอยาเฮ็ดกับเฮ็ดคือก้าวกับสแล้วแต่เลี้ยดดูไปทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีตอนแรกห้ามแล้วพอไม่ห้ามเราก็เลยพอห้ามเราไม่ทำเราก็เลยเอาทำลองดูทำลองดูก่อนพอเขาทำแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออไม่ทำแล้วสักไข่ไข่เสียบบลอตบิ๊กนอสันพอจริงมาแล้วพออ่านเขาโกลมาแล้วสักไข่ไข่เสียบบล่อยเสียบอบิ๊กนอสัน แล้วแบบเราอยากหาเนี่ยผู้ฒ่าเฮ็ดอยู่บ้านอยากหาแนวให้ผู้เฒ่าทำอยู่บ้านอยากหาแนวให้ผู้เห็นยาเฮ็ดผู้เห็นยาบอกเราอยู่ซื่อนจะคว้ามาหาเงินหนีใครขอเงินเงินถุงเงินฐันจะขอไปทะลุเบิร์ตเบิร์ตแล้วเบิร์ตขักแล้วแบบเงินแบบนี้เอะไรแบบนี้ไปรับ้านอาหารเบิร์ตแล้วแท้จะมีเงินใสียเฉียบแท้จะมีเงินเสียเฉียบซีซีเสียหาแสียเอาไปถอดผ่อนรอดรอดติดเป็นยังีป เบิดแล้วยงเงื่นสุกนพี่น้องลานอยู่ขอนแก่นนี่ก็ครับอันนี้เงินอยู่ก่นพยายาพูดไปเปิดลนานซาบูอีอย่างกาลาอีอย่างพราะนั้นเงื่อนเสียเซนด่ารถได้บยบรายเดือนเด้อเอ้ยเดินพอนรถได้บยบรายเดือนดูดูดคอยบอกเลยคอยบอกพวกคนละ่ะใครจะเปิดจิตการอย่างเงี้ยเปิดเห็นบอลบีเปิดจะมาเปิดแข่งบอดบีกรวดบอดบีมันคนระเบ,บียบครับเป็นทุกคน ข่อยมันอก่อนระเบียบครับอันครับอันมุเจา้ามุเจา้าอยากได้บ่มีเงินมีค้ามใส่ใมาบอกฉันนั่นจะผ้าเฮ็ดผ้าสางผ้าขายของตั้งคืนว่าคืน,ขนกขายที่ระหว่างไล่บริลงรุ่นพระบาทสีเฮ็ดห้สซีบ้าห้สซีบ้าเพื่อนห้ช่วงนั้นช่วงนั้นเพิ่นมีอย่างเพิ่งเพิ่งเ่ปรึกษาข่อยเออข่อไข่อไข่ไข่ร้อยเชียร์อยู่บ้านเฮ็ดหยังก็คือบ่ปรึกษาบอร์ดผุนปรึกษาบอร์ดโนด ไข่ก็ได้วางสิไข่ก็ได้อันโจมใหม่โวมหนึ่งชวนอยู่ไข่โจมใหม่คูดยิ่งจางวานสิเปิดด่านเปิดนี่สิเฮ็ด่นเฮ็ดนี่เซียนเฮ็ดปิดหมอน้าบานนี่บ่ปรึกษาตาบอดบิดช่อคำขาดขึ้นมาเรียงไหนแน่ละวันนี้ไปปรึกษาตาบอดโนดบอดโนดบอดโนดปรึกษาเพื่อนอะไรอยู่แต่ว่าเข้ามานกำกังแต่แี้งเขาอย่างเขาใส่กันเพู่กนเด้อมัต้องมาเก่งใจนั่งมาเก่งใจมั้งก็เลยว่าน่าสิเก่งใจฮะล่ะนั่นสิ